ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้อีสานออนซอน Channel นะครับจะพาท่านผู้ชมมาชม 10 อันดับช้างไทยที่คนกดติดตามมากที่สุดบนช่อง YouTube ซึ่งเป็นข้อมูลในวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับ ครับก็ได้มีท่านผู้ชมนะครับได้สอบถามเข้ามาว่านะครับทำไมอีสานออนซอน Channel นะครับจึงจัดอันดับเฉพาะช้างที่อยู่ในบ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นนะครับทำไมไม่จัดอันดับช้างที่อยู่ในประเทศไทยบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยได้จัดอันดับ 10 อันดับช้างไทยที่มีคนกดติดตามมากที่สุดบนช่อง YouTube มาให้ท่านผู้ชมนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ได้รับชมกัน กติกาในการจัดลำดับนะครับเราใช้ยอดคนกดติดตามหรือกด Subscribe ในแต่ละช่องนะครับเป็นเกณฑ์ในการจัดลำดับ ช้างเชือกใดที่มีช่อง YouTube มากกว่า 1 ช่องนะครับเราจะใช้ช่องที่มีคนกดติดตามมากที่สุดช่องเดียวเท่านั้นนะครับในการจัดลำดับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อมูลที่ใช้ในการจัดลำดับนะครับเป็นข้อมูลในวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมกด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ อันดับที่ 10 ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบ ช่องนี้นะครับมีคนกดติดตาม 91,500 คน มีวิดีโอ 1,400 รายการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 กันยายน ปี 2018 มีควานหมายนะครับเป็นเจ้าของช่อง และก็มีพลายแก้วนะครับเป็นพระเอกของช่องนะครับ อันดับที่ 9 ช่องพลายทองคำช่องนี้นะครับมีคนกดติดตาม 95,600 คนนะครับมีวิดีโอ 2,200 รายการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2019 นะครับมีควานพจน์นะครับเป็นเจ้าของช่องนะครับแล้วก็มีพ่อพลายทองคำนะครับเป็นดาวเด่นของช่องนะครับ อันดับที่ 8 ช่อง พลายแซมซั่นขวัญเมือง ช่องนี้นะครับมีคนกดติดตาม 113,000 คนนะครับ มีวิดีโอ 3,400 รายการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2019 นะครับ มีควานเล็กนะครับเป็นเจ้าของของช่องนะครับ แล้วก็จะมีพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะครับเป็นดาวเด่นของช่อง อันดับที่ 7 ช่อง น้องมินนี่ขี้ดื้อ ช่องนี้นะครับมีคนกดติดตาม 126,000 คนนะครับ มีวิดีโอ 1,800 รายการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 31 มีนาคมนะครับ ปี 2020 นะครับ มีควานเผานะครับ แล้วก็น้องมิกนะครับเป็นเจ้าของช่อง แล้วก็มีนะครับน้องมินนี่ขี้ดื้อนะครับ แล้วก็พ่อแสนสุขนะครับเป็นดาวเด่นของช่อง อันดับที่ 6 ช่อง โอเล่ FC Thailand ช่องนี้นะครับมีคนกดติดตาม 151,000 คน มีวิดีโอ 1,400 รายการนะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 9 เมษายน ปี 2017 นะครับ มีควานน้อยนะครับเป็นเจ้าของช่องนะครับ แล้วก็มีนะครับพ่อพายโอเล่นะครับเป็นดาวเด่นของช่องนะครับ ก็เป็นช้างดังอีกเชือกหนึ่งนะครับที่ออกรายการโทรทัศน์อยู่บ่อยๆนะครับ อันดับที่ 5 ช่อง พลายหม่ำ Channel YouTube พลายหม่ำ Channel ช่องนี้นะครับมีคนกดติดตาม 172,000 คน มีวิดีโอ 1,300 รายการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน ปี 2020 มีควานกี้นะครับเป็นเจ้าของช่องนะครับ และก็มีพลายหม่ำนะครับเป็นดาวเด่นของช่องกับน้องใบบุญ อันดับที่ 4 ช่อง ช้างพลายดาวมงคล ช่องนี้นะครับมีคนกดติดตาม 189,000 คน มีวิดีโอ 4,500 รายการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ปี 2019 มีควานเลินนะครับเป็นเจ้าของช่องนะครับ แล้วก็มีช้างพลายดาวมงคลนะครับ หนุ่มน้อยสุดหล่อนะครับเป็นดาวเด่นของช่อง อันดับที่ 3 ช่อง น้องจูเนียร์แฟมิลี่ ช่องนี้นะครับมีคนกดติดตาม 234,000 คน มีวิดีโอ 379 รายการนะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2021 มีควานแบงค์นะครับเป็นเจ้าของช่อง และก็มีน้องจูเนียร์นะครับเป็นดาวเด่นของช่องนะครับ ช่องนี้นะครับแม้ว่าจะก่อตั้งได้ไม่นานนะครับ แต่ก็มีคนกดติดตามนี่เยอะมากเลยนะครับ 200,000 กว่า subscribe เป็นช่องที่มาแรงจริงๆนะครับในตอนนี้ อันดับที่ 2 ช่อง familysrithapthai ช่องนี้นะครับมีคนกดติดตาม 623,000 คน มีวิดีโอ 2,900 รายการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 มกราคม ปี 2019 นะครับ มีควานไม้นะครับเป็นเจ้าของช่อง และก็มีน้องสุพรรณษากับพ่อพายสีทับไทยนะครับเป็นดาวเด่นของช่อง นะครับก็เป็นช่องที่แสดงความน่ารักสดใสของน้องสุพรรษานะครับช้างน้อยที่ติดเจ้าของนะครับนั่นก็คือน้องฟิล์มนะครับลูกสาวของพ่อไม้นั่นเองนะครับ อันดับที่ 1 ช่อง elephantthailand ช่องนี้นะครับมีคนกดติดตาม 1,010,000 คนนะครับมีวิดีโอ 13,000 รายการก่อตั้งเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2015 นะครับ มีควานเสือควานสิงห์นะครับเป็นเจ้าของช่องนะครับ สำหรับดาวเด่นของช่อง elephantthailand นะครับนั่นก็คือพลายบัวบานนะครับน้องนาโนน้องชื่นใจนะครับ นอกจากควานเสือควานสิงห์นะครับจะมีช่อง YouTube elephantthailand แล้วนะครับก็ยังมีช่อง YouTube อีก 2 ช่องด้วยกันนะครับนั่นก็คือช่องพลายบัวบานและก็ช่องบัวบานfamily นะครับก็จะนำเสนอความน่ารักความสดใสของ ดาวเด่นทั้ง 3 เชือกนะครับพลายบัวบานน้องนาโนน้องชื่นใจนะครับสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันให้กับแม่แม่ FC นะครับได้รับชมกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือ 10 อันดับช้างที่คนกดติดตามมากที่สุดบนช่อง YouTube นะครับซึ่งเป็นช้างในประเทศไทยเราที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณโอกาสนี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดเวลาขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ